อ๋อสวัสดีครับ สวัสดี FC สุขุสุขคนพี่น้อง ก็คลิปนี้พี่น้องคลิปนี้มาอัปเดต แปลงนาที่ตัดใบข้าววันที่ 22 กันยายนพี่น้องกับนาแปลงนี้แหละแปลงที่เป็นกระท่อมผมนี่แหละ วันนี้ก็วันที่ 19 แล้วเนาะ19 ตุลาคม ก็เริ่มถอดรวงพี่น้องเริ่มถอดรวง เริ่มถอดรวงแล้ว นี่พี่น้อง เริ่มถอดรวงเริ่มเห็นความชัดเจนพี่น้อง ฝั่งนี้ตัดใบข้าว ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดพี่น้อง ฝั่งนี้ไม่ได้ตัดก็กลายเป็นป่าหญ้ารกร้างไป ฝั่งนี้ตัดพี่น้อง นี่แหละมันเริ่มเห็นความแตกต่างเลยพี่น้อง ผมสรุปคร่าวๆให้พี่น้องได้ดูก่อนว่า คือ ถึงเดือนกันยาแล้วเนี่ยในช่วงปลายเดือนกันยาเนี่ย คือถ้านารกจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้พี่น้องตัดเลยพี่น้อง ตัดใบเลย เพราะว่าอย่าง เพราะว่าถ้าไม่ตัดนี่ถึงเราจะฉีดยาเอานี่ มันก็จะเป็นสภาพนี้พี่น้องเพราะว่าอย่างเพราะว่าหญ้ามันแก่แล้วพี่น้องพอหญ้ามันแก่แล้วนี่ เราฉีดไปนี่ มันไม่ยุบพี่น้องมันไม่ยุบแล้วก็มันไม่ตายด้วยนี่เห็นบ่ มันบ่ตายพี่น้อง พอมันไม่ตายนี่มันก็จะเหยียบข้าวมันก็จะกดข้าวมันก็จะแย่งสารอาหารข้าวเข้าไปอีก มันยิ่งจะไม่ได้พี่น้องแต่ถ้าเราตัดเนี่ย นี่เห็นปะ ถึงมันจะได้น้อย แต่มันก็ยังได้ข้าวได้พี่น้องมันก็ยังได้ข้าวนะเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเดินดู ให้สุด ตรงที่กระท่อมผมอยู่ตรงนี้ นี่เห็นไหมพี่น้องเห็นบ่นี่ มีรวงข้าวแล้วเห็นบ่ ข้าวเริ่มถอดรวงเยอะขึ้น แต่ฝั่งนี้นี่ เห็นบ่เขาไม่ได้ตัดเอา เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีความเข้าใจว่ามันล่ามีความเข้าใจว่ามันล่ามันสายแล้วก็เลยไม่ตัดก็เลยฉีดยาเอาเนี่ยก็เลยเป็นลักษณะนี้พี่น้อง อันนี้นี่พูดถึงว่าแปลงที่มันรกจริงๆนะพี่น้อง เห็นไหมนี่อันนี้ตัดใบ อันนี้ไม่ได้ตัดใบนี่คือไม่ได้เกี่ยวเลยของผมนี่ยังพอจะได้เกี่ยวบ้างพี่น้อง เดี๋ยวให้ดู สำหรับรวงข้าวพี่น้อง สำหรับรวงข้าว ว่ามันจะเป็นยังไงมันใหญ่จริงไหมหรือว่ามันเล็กจริงไหม นี่แปลงเดียวกันพี่น้องแปลงเดียวกันแต่เทคนิค การจัดการแปลงนาไม่เหมือนกัน ของผมนี่ตัดใบ แต่ของเขานี่ไม่ได้ตัดใบข้าว ญาติกันนี่แหละพี่น้องญาติกันนี่แหละ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย วันนี้วันที่ 19 ตุลาคมพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมนี่ รวงข้าวนี่เสมอกันปึ๊ดเลยพี่น้อง เฮ็ดก้วยซ่วยเลยนี่ เห็นไหมนี่ รวงข้าว เห็นบ่ รวงข้าว ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็รวงข้าวเหมือนกัน คือไม่ต่างกันมากพี่น้อง ไม่ต่างกันมาก ต่างกันนิดหน่อย แต่ที่ต่างกันมากก็คือมันฝั่งที่ตัดใบมันได้ความสะอาดพี่น้องเอ้ย เนี่ย เห็นไหม เบิ่งฮวงข้าวพี่น้อง ดูรวงข้าว เนี่ย บำรุงพร้อมกันพี่น้อง บำรุงพร้อมกัน แต่ต่างกันที่ว่าของผมตัดใบ เนี่ย รวงข้าว รวงข้าวก็พอๆ กันพี่น้อง คือฝั่งที่ไม่ได้ตัดนี้อาจจะดกกว่านิดนึง แต่ก็ไม่เยอะพี่น้อง ไม่เยอะ ฝั่งนี้ตัดใบเนี่ย เห็นบ่ บำรุงพร้อมกัน ผมก็ตัดใบวันที่ 22 แล้วก็บำรุง ฝั่งนี้ไม่ได้ตัด คือบำรุงเลย เนี่ย ความแตกต่างพี่น้อง ความแตกต่าง เห็นไหมเนี่ย คือมันได้ความสะอาดพี่น้อง มันได้ความสะอาด ย้ำอีกทีหนึ่งพี่น้อง ย้ำอีกทีหนึ่งคือ ในกรณีที่เราอยากจะตัดข้าวในช่วงไอ้ปลายเดือนกันยายนเนี่ย ผมแนะนำให้ตัดเฉพาะในกรณีที่จำเป็นเท่านั้นพี่น้อง กรณีที่จำเป็นเท่านั้น คือถ้าไม่จำเป็นอย่าตัดพี่น้อง เพราะว่าถ้าตัดไปแล้วนี่ ถ้านาไม่มีน้ำ เรียบร้อยพี่น้อง เราอาจจะไม่ได้ข้าว เราอาจจะเสียเวลาเฉย แต่ถ้าพี่น้องมั่นใจว่านามีน้ำนี่ ผมแนะนำให้ตัดเลย ตัดแล้วมันได้อะไร มันได้ความสะอาด อย่างน้อยๆนี่ ถ้ามันรกจริงๆนี่ มันได้ข้าวพี่น้อง เห็นบ่แบบเนี้ย เห็นไหม ก็มีหลายคนตอนที่ผมจะตัดทีแรกก็มี FC หลายคนก็คอมเมนต์มาบอก บอกว่าอย่าตัดเลย อย่าตัดเลย มันจะไม่ได้ข้าว มันจะเป็นลูกข้าว ลูกหรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง อันนี้ตัดใบข้าว อันนี้ไม่ได้ตัดใบข้าว เห็นไหม พอๆ กันพี่น้อง พอๆ กัน เพราะว่าหยังฮวงมันจึงพอๆ กัน ก็เพราะว่าระยะเวลาการบำรุงอ่ะ มันเท่ากันไงพี่น้อง มันเท่ากันไง เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยไม่ต่างกันมากพี่น้อง อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ฝนมาแล้วนี่ โอ้ย ตกมืดๆ ตกมืดเว็นเลย เมื่อวานนี้ก็ตกอ่ะ ช่วงบ่ายข้าวล้มอ่ะพี่น้อง แต่ของผมมันไม่มีอะไรจะให้ล้ม เพราะว่าต้นข้าวมันเตี้ยพี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้ก็ไม่ล้มเหมือนกันเนี่ย ไม่ล้มพี่น้อง เพราะว่าต้นข้าวมันเตี้ย น้ำมันมาช้า แถวบ้านผมเนี่ย นี่ อันนี้ก็ตกปรอยๆ มาอีกแล้ว อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้พี่น้องดูเรื่อยๆ สำหรับการตัดใบข้าวในช่วงปลายเดือนกันยายน หลายคนก็บอกว่าอย่าตัด ตัดแล้วมันจะไม่ได้ข้าว ก็หลายคนก็บอกว่าให้ตัดเลย เพราะว่าตัดนี่ข้าวมันจะสะอาด อย่างน้อยๆ นี่มันก็ดีกว่าไม่ได้ ก็ผลก็เป็นไปตามคาดพี่น้อง ได้ข้าว โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ